อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ยี่สิบเก้า ลำ ปืนรบกวนสัญญาณโดรน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กระบอก เครื่องรบกวนสัญญาณ สิบหก เครื่อง กระเป๋าตรวจจับสัญญาณ สามสิบแปด ใบ รถตู้สำหรับตรวจสอบคลื่นความถี่ และรบกวนสัญญาณ หนึ่ง คัน และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องอีก ห้าสิบ รายการ ถูกตรวจพบภายในบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการ รักษารักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติระบุว่า บริษัทแห่งนี้มีเจ้าของเป็นชาวสิงคโปร์ โดยมีคนไทยร่วมกิจการเป็นกรรมการ แล้วก็เป็นผู้จัดการบริษัท ส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่พบในเบื้องต้นก็พบว่ามีการประกอบเอง แล้วก็มีบางส่วนนะคะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบรายละเอียดอุปกรณ์อย่างละเอียดอีกครั้งในทุกรายการ ขณะที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามให้ข้อมูลว่าอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนที่พบทั้งหมดนี้เป็นชนิดที่มีขีดความสามารถพิเศษค่ะ แต่จะเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้น ยังคงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบในรายละเอียดอีกระยะหนึ่งค่ะ